ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสู่ bookreviewshop นะครับ วันนี้จะมารีวิวหลายอย่างเลยนะครับ ก็คือรีวิวหลังอ่านเนาะ DanDaDan นะครับ ของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าขายดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้นะครับสำนักพิมพ์สยามเนี่ยเขาใช้กระดาษแบบใหม่นะครับ ก็คือที่ผมไปอ่านในไลน์กลุ่มเกี่ยวกับพวกมังงะนะเขาบอกว่าเขาใช้ Smooth Bright นะครับชื่อกระดาษชื่อ Smooth Bright แล้วก็จะมีคำว่าพัดหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าคือเขาเคยทำคล้ายๆกระดาษแบบเนี้ยมาครั้งนึงแต่ว่ารอบเนี้ยกระดาษมันดีกว่าเดิมนะครับเขาบอกว่าน้องๆ Green Read เลยนะครับ ถ้าใครติดตามคลิปผมมาทุกคนจะรู้ว่าผมเป็นโรคจิตชอบ Green Read มากเนื่องจากผมเก็บหนังสือมาหลายเล่มมากนะครับ Green Read แม่ง work สุด เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาดูกันว่ากระดาษเนี้ยมันน้องๆ Green Read จริงไหมนะอ่ะเรามารีวิว DanDaDan ก่อนนะครับ ก็เนื้อเรื่องนะครับก็จะประมาณว่านางเอกก็เป็นคล้ายๆกับ คือมียายเนี่ยที่เขาเป็นร่างทรงนะแต่นางเอกไม่เชื่อนะครับ แต่นางเอกได้รับการฝึกจิตมาในการถอดจิตอะไรอย่างนี้นะส่วนพระเอกเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่มีเพื่อน ก็เลยอยากตั้งความหวังไว้ว่าถ้าเจอเอเลี่ยนเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเอเลี่ยน สองคนนี้มาปะกันพอดีนะครับก็แล้วก็ไปเจอร่างทรงจริงๆ ไปเจอเขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่มั่นใจนะครับเหมือนเป็นผี แล้วก็ไปเจอเอเลี่ยนด้วย คือแบบโหเนื้อเรื่องแม่งแบบปังปังเข้ามานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพระเอกก็โดนคำสาปแล้วนางเอกก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองสามารถถอดจิตได้มีพลังได้ แล้วก็กลับมาเชื่อคุณยายว่าไอ้ที่ยายสอนมันเป็นเรื่องจริงนะหลังจากที่ไม่เชื่อมานานนะครับถามว่าสนุกไหมสำหรับผมมันยังเฉยๆนะ แต่รออีกสักเล่มหนึ่งเล่ม2นะครับ ผมอ่านแล้วผมแบบอะไรวะเนี่ย <laughs> ต้องบอกนี้ก่อนนะต้องบอกว่าอะไรวะเนี่ยแต่คือสยามเนี่ยเขาโฆษณาว่าเขาขายได้ประมาณ 500,000 เล่มนะ ผมก็ไม่รู้ก็เลยซื้ออ่ะลงคำโฆษณาเนาะก็ลงแล้วก็พอดีเขาบอกว่าใช้กระดาษแบบใหม่ด้วยนะครับกระดาษ Smooth Bright นี้นะครับใช้อีกเล่มหนึ่งก็คือมหาเวทอ่ะมหาเวทผมจำชื่อจูจิสึอ่ะชื่อนั่นนะเขาใช้กระดาษบางมาก่อนใช่ไหมแล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Smooth Bright แต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะแต่ทีนี้ผมก็แปลกใจว่าเฮ้ยแต่เดิมมันเป็นเล่มบางแล้วอยู่ดีพอมาใช้ Smooth Bright อ่ะมันจะหนาขึ้นหนักขึ้นเวลาเราเรียงสันมันก็จะไม่สวยละผมยังงงอยู่นะไม่รู้ว่าสยามคิดอะไรอยู่นะครับอ่ะทีนี้มาดูกันราคา 95 บาทนะครับไม่ได้ให้ Green Read แต่เป็น Smooth Bright นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดข้างในมีหน้าสีนะครับก็คุ้มนะอ่ะมาดูกระดาษ Smooth Bright มันเนียนมากเลยต้องบอกถามว่ามันดีไหมก็ดีมากนะครับแล้วรอบนี้ผมต้องชื่นชมสยามนะ เขาพิมพ์ลายเส้นเนี่ยเนียนกริบมากแบบเฮ้ยแม่งเจ๋งมาก เนียนมากแล้วภาพคมชัดทุกๆหน้าเลยนะ แบบ เฮ้ย หรือมันเป็นเพราะกระดาษไม่รู้นะแต่กระดาษมันดีจริงๆดีแบบที่เขาพูดว่าเป็นน้องๆ Green Leaf หรือเท่ากับ Green Leaf ระดับเท่ากับ Green Leaf เลยแต่ต้องบอกก่อนสำหรับผมนะ ผมก็ยังเชื่อใน Green Leaf มากกว่า คือกระดาษมันเป็นกระดาษแบบนี้เนาะคล้ายๆกระดาษบลูฟแต่มันหนากว่ามากนะครับแล้วก็เนียนกว่ามาก มันจะพูดว่ามันเหมือนกระดาษบลูฟไม่ใช่ต้องบอกงี้แต่มันสีมันคล้ายๆแต่มันสว่างกว่าเอางี้ดีกว่ามันก็เลยชื่อ Smooth Bright นะครับ กระดาษมันดีจริงแล้วก็หมึกต้องยอมรับหมึกไม่ติดมือนะ รู้เลยจับแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยเขารอบนี้สยามพิมพ์มาโคตรดีในราคา95 บาท เจ๋งมากนะ แต่ถามว่าเก็บไปนานๆเหลืองไหมอันนี้ผมตอบยากพอสมควรนะครับแต่เนี่ย ผมดูทรงแล้วว่ายังไง Green Leaf ก็ดีกว่าแต่อันนี้ความคิดผมนะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย กระดาษใหม่แม่งเจ๋งมันเรียบมันเนียนแล้วมันก็น่าเก็บทนุถนอมแต่ผมว่าถ้ามันโดนลมโดนอากาศร้อนๆอะไรเข้าไปมันก็กรอบอยู่ดีครับ Green Leaf ก็ไม่ใช่ว่าไม่กรอบนะกรอบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของผมเองนะครับว่ายังไง Green Leaf ก็ดีกว่าแต่ในราคา95 บาทได้กระดาษแบบนี้คือเจ๋งแล้วชื่นชมนะครับสยามรอบนี้ทำมาโคตรดีนะครับแล้วก็ หน้าปกเนียนกริบนะครับ กระดาษที่ใช้ทำหน้าปกก็เป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับก็พังยากอยู่แล้วแน่นอนนะครับมีหน้าสีให้ด้วยนะครับแล้วก็กระดาษก็ดีหมึกก็ดีภาพคมชัดโหรอบนี้สยามแบบจัดเต็มมากอันนี้ผมชื่นชมนะดีกว่ามันจะมีบางเล่มอะราคา100 165 155แต่ได้กระดาษอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มาใช้กระดาษนี้สยามดีแล้วนะครับแต่ก็จะติดว่านั่นแหละ มหาเวทผมก็ยังงงคือผมตามกระดาษบางก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันก็ดีนะแต่ว่าแบบพอมันเป็นเล่มหนาแล้วมันก็จะเก็บยากละมันก็สันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ วันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับ DanDaDan นะครับก็ เหมือน สยาม เน้นเรื่องนี้มากแล้วก็คนมารีวิวเยอะมากนะแต่สำหรับผมต้องบอกก่อนเนื้อเรื่องผมธรรมดามากนะเฉยๆสุดๆเลยนะครับแต่ถ้า อยากลองก็ลองดูได้นะครับส่วนผมจะขอ อีกสักเล่มหนึ่งถ้ามันไม่ work ผมก็อาจจะหยุด ที่เล่ม2นะครับแต่ต้องบอกเล่มแรกเนื้อเรื่องเนื้อหาอะไรผม แบบมันอ่านไปแล้วมันบอกว่าเฮ้ยอีหยังวะมันคืออะไรแล้วมันไม่ค่อยสนุกสำหรับผมนะ แต่คนอื่นอาจจะอ่านแล้วสนุกก็ไปเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเนาะ วันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับก็กระดาษชื่อ Smooth Bright นะครับเผื่อใครอยากจะไปลองหาดูก็ ลองดูรีวิวตามเน็ตได้นะครับวันนี้ผมจะ มารีวิวประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะขอบคุณนะครับ